Angel, Angel, today is Fatherday, you know that?
Yes.
Do you have a gift for your dad?
Yes.
What is it?
Really big.
Very big. What is it?
It's a secret.
Secret.
At home.
ฮัลโหลก็บอกไม่มีอะไรแล้วจะกลับเลยก็ก่อนก็เลยก็ได้นะแต่ตอนนี้อยู่
At home.
CP S&P ชั้นใต้ดินโอเค
And who gonna pay for the meal today?
I think mommy.
Is Where is mommy? Is it you?
No.
Why?
I don't have money.
But you work, right? You are the movie star, right?
Yes, but I don't have a pocket.
<laughs> You don't have pocket.
Your grandma has so many pocket.
Ask her to pay.
Yes. I want to eat ice cream.
<laughs> อะไรคะ
แม่ดูนี่สิ สาทำให้พ่อหล่อไหม
ไหนขอดูสิ โอ้หล่อมากเลยค่ะ
แล้วก็ข้างหลังเป็นอมองนะ
แล้ววาดพ่อหรือวาด Among Us คะ
วาดทั้งสองเลย มีอันนี้ให้พ่อโชว์ ให้พ่อดู นี่ไงเป็นการ์ด
โอเค รักกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ลูกพ่อนะ ใช่ไหม ลูกพ่อเป็นนินจา
ลูกแม่ค่ะ
ลูกพ่อเป็นนินจาเหมือนกัน
เป็นนินจาเหมือนกัน
อ้าวลูกแม่ไม่ใช่เหรอคะ
ลูกพ่อ
ลูกพ่อ
ไอ้
แมงวัน
แมงวันเมื่อกี้สาวเกือบจะตกอ่ะ
ตกมันทันเหรอ
ใกล้ใกล้ พ่อแม่บอกว่าใกล้อีก
ใกล้พอยัง
ใกล้พอยังแม่
อิจฉาอิจฉา
ใกล้พอยังแม่
ใกล้ยังแม่
พ่ออย่าใกล้มากนักนั่นลูกแม่นะคะ อ้าวอ้าวอ้าว บอกไม่ให้ใกล้แล้วยิ่งกระโดดมาหาเลยเหรอ
ก็พ่อลูกกันน่ะ
ลูกแม่นะไม่ใช่ลูกพ่อ
แม่จะมาอิจฉาทำไมนะ
ลูก
ก็พ่อลูกกัน
ลูกแม่
ลูกพ่อ พ่อสามีอะไรให้พ่อด้วยนะ
อะไรครับ โอ้
เป็นการ์ด
เป็นการ์ดวันพ่อ I love dad ใช่ไหม แปลว่าหนูรักพ่อ แม่เก่งมากมามากอดที่นี่อ้าวไปไหนแล้ว แปลงร่างเป็นจิ้งจกไปแล้ว
ไกล
อ่ะมา
พ่ออย่ากอดมากนะลูกแม่น่ะ
ลูกแม่มีพุงแบบนี้เปล่า
เปิดทำไม
ก็ดูว่าใช่
อย่าไปส่งคนอื่นนะ
อย่าไปส่งคนอื่นแม่
โอเค
พุงใหญ่จังเลย
แม่อย่าไปชงโชว์คนปะโปแบบนี้สิ
ค่ะลูก
พ่อ
ครับ
สาจะเต้นให้เป็นของขวัญวันพ่อแล้วก็มีเพลงด้วยนะพ่อไม่ต้องพูดนะ
ครับเต้นอะไรลูก เต้นอะไร
ร้องเพลงโอเปร่าแล้วก็เต้นบาเล่
โอ้ร้องเพลงโอเปร่าแล้วก็เต้นบัลเล่เลยนะแม่
ค่ะ ลูกบอกแล้วว่าลูกจะให้เป็นของขวัญพ่อ โอ้คุณพ่อดีใจมากเลย
นะมากอดทีนึง เก่ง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  ใช้ได้เลยนะเนี่ยเราเนี่ย
อาฟ้าล่ะ
ทีนี้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองไป
จะกลัวเร็วเข้าเขาไปหมดแล้วจะกลัว จะกลัวเร็วเข้าเร็วเข้า
เพื่อนเยอะเลย
อาฟ้าได้ออกบ้านแล้ว
ว่าแล้วมีเพื่อนเยอะเลย
<laughs>
มาแข่งกันเลยมาเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
เอาสิเอา
ดูอาฟ้าร้อง อ่ะ อาฟ้าร้องอย่างกับหมาตัวเล็กๆอุแวอุแวเลย
ใช่